สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ Channel YouTube ทนายคู่ใจนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง แจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆ ไม่พลาดประเด็นร้อน ประเด็นสำคัญ กฎหมายใหม่ๆ กฎหมายน่าสนใจ ดูกันเล่นๆ แก้เบื่อได้ครับ วันนี้ครับมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของที่มีคนร้องเรียนเข้ามาจากที่จังหวัดโคราชนะครับ จังหวัดนครราชสีมานั่นเองว่ามีการบุกจับ ผู้ขายสินค้ามอก.กลางห้างเลย คำถามที่เขาถามมาคือตำรวจมีอำนาจจับกุมผู้ขายสินค้าไม่มีมอก.ตามกฎหมายได้หรือเปล่า โดยสินค้าที่มีการร้องเรียนเข้ามานะครับ ก็เป็นตุ๊กตา ผมนะครับก็ต้องไปดูหลายอย่างคือตำรวจจับได้ไหมเรื่องมอก.ตุ๊กตาต้องมีมอก.หรือไม่นะสองประเด็นนี้นะครับ คนค้าคนขายตามตลาดนัดตามห้างก็ควรรู้ไว้นะครับ ต้องบอกก่อนครับว่าวันนี้เอกสารเยอะมากเลย พระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สองห้าหนึ่งหนึ่ง เป็นกฎหมายฉบับหลักที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าตำรวจมีอำนาจจับได้ไหมเรื่องมอก.เนี่ย คือในมาตราสามตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ จะมีการระบุเอาไว้ว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้ หมายความว่า ผู้ซึ่งรัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ ซึ่งนั่นแปลว่าต้องมีการออกเอกสารออกใบหนังสือรับรองความเป็นเจ้าหน้าที่ถึงจะมีสิทธิ์จับกุมได้ แต่ทั้งนี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ได้มีการออกระเบียบสำนักงาน มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมขึ้นมาฉบับหนึ่งนะครับ มีการกำหนดเอาไว้ครับว่า เจ้าหน้าที่ผู้จับ ตามพระราชบัญญัติ เอ่อ ผมเรียกสั้นๆว่า ตามพระราชบัญญัติมอก.แล้วกันนะ คุณผู้ชมจะได้ไม่งงตามพระราชบัญญัติมอก.นะครับ ผู้มีหน้าที่จับให้หมายความถึงอันนี้เป็น ระเบียบที่ออกโดย รัฐมนตรี ประจำสำนักนะครับ เป็นคนออกเอาไว้โดยจะบอกเลยว่า ผู้มีหน้าที่จับหมายความว่าพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่งทำหน้าที่จับกุมผู้กระทำความผิด หรือข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่ดำเนินการตามพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมในเรื่องนั้น และมีส่วนร่วมในการจับกุมผู้กระทำความผิด สำหรับกรณีที่มีการจับกุมผู้กระทำความผิด และให้หมายความรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ดำเนินงานตามอำนาจหน้าที่อันได้มาซึ่งเงินค่าปรับสำหรับกรณีไม่มีการจับกุมผู้กระทำความผิดด้วย ก็สรุปว่าตำรวจจับได้นั่นเองนะครับ มอก.จับได้ตาม ระเบียบสำนัก มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนั่นเองนะครับ แม้ในพรบจะไม่ได้เขียนเอาไว้ชัดว่าตำรวจมีหน้าที่จับกุมได้แต่ว่าก็ทางมก.ก็บอกว่าตำรวจจับได้เพราะถือเป็นเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองเหมือนกัน ทีนี้มาดูต่อเรื่อง ตุ๊กตาตุ๊กตาเนี่ย ที่ที่ขายกันตามทั่วไปนะครับเป็นตุ๊กตายัดนุ่นหรือว่าตุ๊กตาที่เด็กใช้เล่นกันเนี่ยต้องมีมอก.หรือไม่นะครับเรื่องนี้ก็น่าสนใจครับเพราะว่า พอเราไปดูตามข้อกำหนด มอก.เป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลยครับคุณผู้ชมเพราะมันต้องไปดูอย่างเงี้ยนะเนี่ย มอก.ที่หกแปดห้าเล่มหนึ่งขีดสองห้าสามศูนย์ คือการที่ตำรวจนะจะมาจับเราเนี่ยอย่างน้อยๆตำรวจต้องถือเอกสารฉบับนี้มาโชว์กับผู้ต้องหาก่อน ว่าผู้ต้องหากระทำความผิดตามพระราชบัญญัติ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ต้องมีการเอามาโชว์ด้วยนะว่า ผู้ค้าผู้ขายสินค้าเนี่ยทำความผิดตามประกาศที่เท่าไหร่ อยู่ๆมาอ้างลอยๆไม่ได้นะครับอยู่ๆมาอ้างลอยๆแล้วจะมาจับผมจะมายกสินค้าผมไปไม่ได้นะครับคุณต้องโชว์คุณต้องรู้คุณจะมาจับเขาคุณต้องมั่นใจว่าเขาทำความผิดถ้าเขาไม่ถ้าไม่มั่นใจจับมั่วอย่างนี้โดนฟ้องกลับนะครับ ซึ่งใน มก.ที่หกแปดห้าเล่มหนึ่งขีดสองห้าสามศูนย์เนี่ยมีการกำหนดบทนิยามคำว่าของเล่นเอาไว้ครับของเล่นหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่มีการออกแบบและทำให้เด็กเล่น ที่เราต้องพูดถึงพวกนี้นะครับเพราะว่ามันต้องคุยกันเรื่องของนิยามทางกฎหมายเยอะ สิ่งทอ ของเล่นที่มีสิ่งทอเนี่ยเข้าในนิยามของ คำว่าของเล่นครับเพราะว่านิยามก็เขียนไว้ว่าสิ่งทอถือว่าใช่ นั่นก็แปลว่าตัวตุ๊กตาผ้าเข้า นิยามของ สินค้าที่ต้องมีมอก.นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาหน่อย แต่ผมอยากให้ไปลองหาอ่านกันดูครับมก.ที่ หกแปดห้าเล่มหนึ่งขีดสองห้าสามศูนย์สำหรับใครที่ขายตุ๊กตาอยู่นะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดเอาไว้เยอะ โหต้องสิบกว่าหน้าเนี่ยลองไปอ่านดูนะครับถ้าเกิดว่าใครค้าขายแล้วอยากจะรู้นะครับ เพราะเขาเขียนเอาไว้ค่อนข้างชัด คือที่ผมบอกให้ไปอ่านเอาเองเพราะอะไรรู้ไหมฮะมก.เนี่ยมันมีสองร้อยกว่าเรื่องเยอะมากไอ้สองขออภัย สองพัน กว่ารายการนะครับเยอะมากนะครับอันนี้หยิบมานี่เป็นแค่หนึ่งใน สองพัน กว่าๆเองนะครับเรื่องของเล่นเนี่ย ต้องไปหาไล่อ่านกันเอาเองครับว่ามีอะไรบ้างเพราะงั้นเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะมาจับเนี่ยก็ต้องแม่นกฎหมาย มากๆเลยอะว่าเขาขายสินค้า มอกเลขที่เท่าไหร่ถ้าบอกไม่ได้นี่คุณไม่มีสิทธิ์จับนะคุณจะมาอ้างลอยๆว่าจำได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้นะคุณต้องชัดเจนจะจับใครในคดีอาญาเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาว่าเป็นตำรวจที่เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วจะลำบากเอาเป็นห่วงครับ ทีนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยถ้าเราขายสินค้าที่มันผิดกฎหมายไม่มีมอกเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราทำผิดกฎหมาย ถ้าใครจะไปจ่ายค่าปรับที่ศาลก็ไปได้นะครับเพราะว่าคดีนี้อัตราโทษจำคุกอยู่ที่ไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน ถึงถึง ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับซึ่ง อาจจะไปปรับที่ทาง สำนักงานมอกเขาก็รับรับเปรียบเทียบปรับได้นะไม่ต้องขึ้นศาลก็ทำได้เหมือนกันทั้งสองแบบ แต่ไม่แนะนำให้จ่ายใต้โต๊ะให้กับตำรวจนอกแถวนะครับว่าตามกฎหมายดีกว่า ส่วนใครนะถ้าอยากจะปรึกษากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมอกผลิตภัณฑ์มอกการนำเข้าสินค้ายังไงไม่ให้โดนจับการขายสินค้ายังไงไม่ให้มีปัญหาการตรวจจับย้อนหลัง เพราะต้องบอกก่อนนะ ความผิดฐานปลอมมอกปลอมเครื่องหมายมอกการนำเข้าสินค้าที่ไม่มีมอก พวกนี้มีโทษปรับสูงสุดถึงหลักล้านเลยนะโทษจำคุกบางข้อหาก็ไม่เกินสองปีไม่ได้เบาๆนะครับเนี่ย เพราะงั้นจะค้าจะขายอะไรกันเราก็ต้องรู้กฎหมายนะครับก็ปรึกษากฎหมายกับทนายคู่ใจได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ห้า สาม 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 เก้า สาม ครับหรือทาง Line แอดพิมพ์ แอท FREELAW นะครับสำหรับวันนี้นะครับกดไลค์กดติดตาม ทนายคู่ใจทาง YouTube Channel ครับ ติดตามไว้ไม่ผิดหวังนะครับสวัสดีครับ
ใคร ๆ ก็อยากมีเพื่อนรู้กฎหมาย สมัครเลย สมาชิกทนายคู่ใจ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อปี
สมัครเถอะก่อนโดนโกงนะคะ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่